I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
อย่ายอมอันนี้ อันนี้
จะได้ความ
เอาดิ
อยากจะใช้ความสวย
วัดเสียงกันวัดเสียงกันคนละท่อนคนละท่อนอันนี้
เป็น หนูขอถามเขาเนี่ยว่าทำไมเขาเต้น อย่างเงี้ยแล้วก็หัวใจเขาเต็มไปหมดเลย หนูเต้นจนข้อเข่าอ่ะหมอจะเข้าแล้วอ่ะ หัวใจหนูมาแบบอะตึ๊ด อะตึ๊ด
เขากดหัวเราะให้
ใคร ตัวเองเราเป็นแฟนกันนะ เฮ้ยทำไมเต็งเข้าข้างอ่ะ เต็งเข้าข้าง
อ่ะพี่ว่าเมียหลังหรือครูเบียร์แซ่บกว่าคะวันนี้รักทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ใครแซ่บพี่วันนี้ใครแซ่บวันนี้ใครแซ่บครูเบียร์น่ารักมากค่ะลุคนี้เมียหลังน่ากลัวมากมากเลยค่ะแม่
ครูเบียร์น่ารักเมียหลังน่ารุน
เขาว่าแค่น่ารักแต่เราอะน่ารุนรุนรุนอย่างงี้เข้าใจไหมรุนรุนรุนอย่างนี้เลย
เขาบอกว่าสุขสันต์วันเกิดพี่โบเมียหลังขอให้รวยๆขึ้นไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากวันเกิดปีนี้ดูสวยขึ้นไม่ต้องตกใจนะคะ
เพราะว่าได้อะไรไป
กินคอลล่าที่กินคอลล่าไม่ใช่เพราะอะไรนะคะอยากได้เธอ
เอามานี่
นี
เราอยากได้เธอจริงๆแล้วพูดตรงๆเลยนะคะคือพอเรากินแล้วปุ๊บเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วไม่พอผู้ชายนี่มองที่บ้านนี่แบบ
่
ตัวเองนะเขาจะชงให้ตัวเองกินนะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆถึงตัวเองตลอดไปมากกว่านี้เขาก็ยังรักตัวเองเหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าเธอเอาใจไปให้คนอื่น ซึ่งมันไม่ใช่เรา
เอา
เรา อ๋อ เรา
แล้วตกลงเรื่องที่แอบคุยกันครูเบียร์รู้ไหมตกลงเรื่องที่แอบคุยกันอะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้
แล้วครูเบียร์รู้แล้ววันนี้ทำยังไงอะ
ก็ไปเลยค่ะ
เอา
ทำไมเรารู้เขาว่าอยู่ด้วยกันเขานู่นนี่นั่นกันทำไมเรายังทน เรารักเขา เรารักเขา
ไม่แล้วเขาแอบคุยกันแล้วครูเบียร์ก็ไม่รู้นะเนี่ย
รุ่นนี้คือถ้าหาเขา7 วันเขาตอบวีเดียว
ตอบที
เขาตอบภาษาสติกเกอร์
เอ๊ะ ทักหาผู้ชายลอย18 ชั่วโมงผู้ชายส่งสติกเกอร์ยิ้มมาตัวเดียว
มา แล้วเราก็ไปแปลเอาเองว่าเฮ้ยเขาชอบเรามาก
มันใส่ใจแล้วแค่นั้น
ใช่เขาใส่ใจเขารักแค่นี้เขาก็ใส่ใจแล้วตัวเองเขากินตัวนี้นะคอล่าเนี่ยตัวเองพูดสิ
คอลล่าแอลดีค่ะ
คอล่าเอาดี
คอลลาเอลดี
คอลลาเจนแท้เมื่อใส่น้ำละลายเลยนะคะ
เห็นไหมคะนี่
คนเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องคนเลยค่ะ
อันนี้ของแม่ของหนูบ้าง
คอลลาเจนแท้ใส่น้ำจะละลายเลยอย่างนี้ไม่ต้องคนเลยนะคะเพราะเป็นคอลลาเจนแท้3สายพันธุ์ไตรเปปไทด์และคอลลาเจน
โอ้โหสุดยอดมาก นี่นะคะ
type 2ค่ะ
โอ้อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเล็บผิวเมียบอกได้คำเดียวว่ากรังมากเนไม่มองเนไม่มองเลย
ใช่วันนี้เพิ่ง
ทุกวันนี้นะคะ
ดำดำมาก
และดำเน่
ดำหรือดัง
ดำหรือดัง
ดำ
ดำดำมาก
ใครก็ต้องรู้ว่าเมรังเป็นสายฝอคือผิวอะดำและก็ชอบอาบแดด เป็นไงพี่ส่งแม่กิน3 วัน
ใช่ค่ะ
ก่อนที่น้องจะมาไลฟ์ส่งแม่กินก่อนนะ
มีคนอวยพรวันเกิด
เอามีแต่คนอวยพรวันเกิดเมียหลังหมดเลยอะ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะเว้ยผิวดู
ไม่ขอ
อันนี้แหละ
ใส่ขึ้นอ่ะหนูกลับมาจากทะเลใช่ไหม
เป็นทางการนิดนึง
ใช่ ย
เขินเขินแล้วหนึ่ง
อะไรเก่ง เก่ง
อ่ะดีๆนะดีๆนะเอมา
อยากให้เขามาหลอกกินฟรี เจ็บตรงหัวใจ
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
ไอ้ บัดพ่อไอ้สายตาซ้อนแล้วอยากให้มาเป็นแฟนนะเด้ ตาได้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 มานาน สิเอาให้ได้เนาะคนคนนี้
กัดปาก
ยกมือตีคนน้องคนนั้น
กัดปาก
สะกดใจพี่ให้พี่ใจกระโตน้องผู้นี้ติดใจและติดนั่นติดนี่ติดนี่น้องสะดอ ให้หักแต่น้องผู้เดียว
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะก็แต่ว่าเพลงร้องมาตั้งนานไม่พอเนี่ย
ได้เนาะคนคนนี้
กัดปาก
สิเอาให้ได้เนาะ กินฟรี เจ็บตรงหัวใจ
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
ไอ้
บัดพ่อไอ้สายตาซ้อนแล้วอยากให้มาเป็นแฟนนะเด้
ตาได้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 
มานาน
กัดปาก
ยกมือตีคนน้องคนนั้น
กัดปากเด้
เราชอบจังเลยอ่ะ ชอบความที่เขาเป็นเขา ทั้งสองคนเลย ชอบความที่คู่เขาไม่เหมือนใคร ชอบความที่พยายามบอกว่าไม่ได้สร้างโมเมนต์ แต่แกดูสายตาดิ แกดูการกระทำดิ แกดูเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันดิ มันไม่มีอะไรบอกเลยเว้ย ว่าเขาไม่ได้รักกันอะ